วันนี้เราก็จะพามารับเหรียญทิปกันอีกแล้วนะครับ เหรียญนี้ชื่อว่า SHINJA นะครับ รับถึงโอ้โหห้าล้านล้านเหรียญฟรีเลยนะ ก็ไปรับกันครับผม ก็กดไปที่ลิงก์เริ่มนะครับ ลิงก์เริ่มแล้วก็ address เหรียญจะทิ้งไว้ในใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ กดสตาร์ทไปได้เลยนะครับ กด Join Airdrop ครับ อันนี้ก็กดไอ้ทำสีฟ้าไปได้เลยนะ ก็กดเข้าไปจอยนะครับ แล้วก็กลับ อันนี้ก็จอยนะครับ แล้วก็กลับเลยฮะ แล้วก็ที่เหลือก็ปล่อยเลยครับ submit ไปเลยมันให้ผ่านอยู่นะ อันนี้เราจอยไปแล้วเนาะ กด done done ไปได้เลยครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยให้เรา verify นะครับ โดยการ join channel นะ อันนี้ครับ verify ปุ๊บก็บวกนะครับ ร้อยสามสิบสองอ่ะร้อยสามสิบสามนะครับอ่าโอเค เรียบร้อยครับ จากนั้นเราใส่ชื่อ Telegram เราเข้าไปครับผม at q อันนี้ชื่อ Telegram ไปดูหน้า Telegram เราได้เลยนะ จากนั้นนะครับเขาบอกให้เข้าไปในกลุ่มนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ว่า SHINJA X ห้าพันนะ แล้วก็เข้าไปครับ เราก็ไปจอยก่อนเนาะ แล้วก็คัดลอกของคนอื่นเขามานะครับผม คัดลอกปะจากนั้นก็วางไปเลยครับ เรียบร้อย แล้วก็กลับมาครับ แล้วก็ใส่เข้าไป เฮ้ยผมใส่ชื่อ Telegram ผิดว่ะ <laughs> เออไม่เป็นไรหรอกมั้ง เขาน่าจะไม่ว่าผม บอกว่าให้เข้าไป visit เว็บไซต์นะครับ แต่เรากด done ไปได้เลยนะ โอเค ต่อมาเนี่ยเราก็กด done ไปอีกนะ แบบว่าเขาให้ไปท่องเว็บไซต์เขาอะไรประมาณนั้นนะ โอเคนะครับผมเรียบร้อยปุ๊บจากนั้นนะครับเขาบอกให้เราใส่ E T H wallet นะ address นะ ก็ไปคัดลอก address เหรียญนะครับ ที่คิวทิ้งไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะ ก็คัดลอกมาครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปใน Trust Wallet เหมือนเดิมนะทำวนๆไปทำวนๆไป ขวามือนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดครับ Add Custom Token ครับ แล้วก็วางไปได้เลย กด done ฮะ แล้วก็ Receive สำเนาครับผม กลับมาที่ Telegram เราเหมือนเดิมนะ ทำวนๆเหมือนกันทุกทุกคลิปเลยนะปึ๊บจากนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเรียบร้อยแล้วนะครับผม เรากดสถิตินะครับ เพื่อดูว่าเราได้เหรียญเท่าไหร่นะ เนี่ยครับห้าล้านล้านเหรียญเรียบร้อยแล้วครับ